มาแล้วค่ะ วันที่เด็กๆรอคอย ประมงน้อมเกล้า สำหรับเพื่อนๆที่เอารถมานะคะ
เรามีที่จอดรองรับมากกว่า แปดพัน คัน รวมทั้งหมดมีอยู่ แปด จุด ด้านในอาคารมีอาคารฟิวเจอร์พาร์ค อาคารสเปล ส่วนด้านนอกอาคารมีลานจอด พี หนึ่ง หลังเซ็นทรัล ลานจอด พี สอง หลังบิ๊กซี ลานจอด A ตรงข้างโรงพยาบาล ลานจอด B ข้างอินเด็กซ์ ลานจอด C หน้าอินเด็กซ์ และลานจอด D ข้างออฟฟิศเมท และทุกลานจอดมีรถรับส่งคอยให้บริการทั่วฟิวเจอร์พาร์คซิตี้ค่ะ
อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ งานเริ่มพรุ่งนี้แล้วนะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึงวันที่ หก กรกฎาคมค่ะ และพบกันที่งานนะคะ